เจ็ดมีนา
อืม
ครบถ้วนเลย
ครับ
พฤหัสนี้ค่ะ
เบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นอันนี้แหละน่าจับตามองเพราะว่าทางฝั่งไทยรักษาชาติก็พยายามจะสู้ว่าอยากเห็นมีการให้ไต่สวนเพิ่มนะ
อืม
ค่ะ
ครับอยากให้มีการพิจารณานู่นนี่เพิ่มหรือว่า
อืม ซึ่งอันนี้ชัดเจนว่าคงไม่ได้ใช่ไหมเพราะศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่
หมดหมดแล้ว
ออกมาแบบนี้แล้ว
นะครับศาลรัฐธรรมนูญ
บอกว่าข้อมูล
ออกมาแบบ
บอกว่าหลัก
ครบ
นี้แล้ว
ฐานครบ
ถ้วน
อืม
แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
เนี่ยก็ ก็สำหรับผู้ติดตามการเมืองนะครับสายสายชอบวิเคราะห์ก็บอกว่ามันเป็นสัญญาณที่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าแต่ว่าคนก็ก็ปล่อยให้กระบวนการศาลเดินหน้าไป
ครับ อืม อืมแต่ต้องบอกว่าไทยรักษาชาติพยายามต่อสู้ตามกระบวนการนะฮะอาจารย์สโรจน์คือมีการยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา
นะครับ ครับ
ยี่สิบ หน้าเสนอพยาน สิบเก้า ปาก คือเป็นกรรมการบริหาร สิบสี่ คนกับพยานภายนอกอีก
ครับ
ห้า ปาก แต่ก็บอกว่าก็คือไม่มีการไต่สวนก็คงจะไม่ได้มีมีมีผลอะไร
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะชี้แจงตามข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่พรรคทำเนี่ยด้วยความเข้าใจว่าไม่น่าจะผิดข้อกฎหมาย
ค่ะ
และก็เมื่อมีตัวพระราชโองการออกมาเองก็น้อมรับ
ครับ
อืม
โดยบริสุทธิ์ใจนะครับไม่ไม่ติดใจเรื่องที่กกต.ตัดรายชื่อแคนดิเดตนายกออกไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในแง่นี้ก็ต้องรอว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีข้อคิดเห็นและวินิจฉัยอย่างไร
คำวินิจฉัย อืม
ครับ
เจ็ด มีนา
โอ้ยลุ้นระทึก
ครับ
กระแสไทยรักษาชาติก็แรงนะครับหลายคนก็ประเมินกันว่าน่าจะได้ถ้ากระบวนการทางการเมืองไม่มีเรื่องยุบพรรคมาเกี่ยวข้องก็อาจจะได้สัก
นะ ค่ะ
สามสิบ สามสิบห้า อะไรพวกนี้นะครับสี่สิบ
อืม
บางคนประเมินว่าอาจจะถึง สี่สิบ ก็มีนะครับเพราะตัวเลขที่มีการประเมินกันเนี่ย
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าไทยรักษาชาติไม่ได้อยู่ในสนามเลือกตั้งก็น่าติดตามว่าคนที่จะโหวตไทยรักษาชาติเนี่ยจะไปโหวตให้ใครบางคนก็ประเมินว่าพรรคที่ได้ส้มหล่นเนี่ยน่าจะเป็นอนาคตใหม่
สีส้ม
ค่ะ
นะครับแล้วอนาคตใหม่ซึ่งตอนแรกคนประเมินว่าอาจจะได้
เหมือนกัน
ยี่สิบเนี่ยก็อาจจะได้อานิสงส์จากการยุบไทยรักษาชาตินะครับผู้สมัครสส
อืม
ในระดับปาร์ตี้ลิสต์อาจจะไปถึงระดับสี่สิบคนหรือห้าสิบคนก็เป็นไปได้
อืมอืม
โอ
นะครับจาก
อืม้
จากการยุบไทยรักษาชาติ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าในกรณีที่ไทยรักษาชาติถูกยุบเนี่ยหลายหลายเขตที่ไทยรักษาชาติส่งเนี่ยเพื่อไทยเขาไม่ได้ส่งเพราะฉะนั้น
ไม่ได้ส่ง
อืม
เพื่อไทยไม่ได้อะไร
อืม
อืมอืม
นะครับอานิสงส์ก็อาจจะไหลไปยังอนาคตใหม่
ครับหรือ
ค่ะ
มากที่สุดนะครับส่วนพรรคเพื่อ
อาจจะเป็นคำมากที่สุดอาจจะอยู่ในเข่งเดียวกันอีกพรรคอื่นๆบ้าง
ครับ
นะครับที่มีคนวิเคราะห์กันนะอืม
อืมเออ
ครับ
ต้องลุ้นจริงๆเจ็ด
แต่แต่แต่
แต่ว่าในในแง่ใน
มีนาคม
แต่
แง่ภาพลักษณ์เนี่ยการสื่อสารภาพความเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ไทยรักษาชาติกับอนาคตใหม่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ โอกาสที่เสียงจากคนเลือกไทยรักษาชาติจะไหลไปยังอนาคตใหม่ก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ทางการเมืองที่โดยภาพรวมเนี่ยเป็นประโยชน์กับพรรคอนาคตใหม่
เยอะหน่อย
อืม
นะครับ
แล้วก็ที่ค่อนข้างชัดเจนคือไม่มีใครวิเคราะห์ว่าจะสวิงไปอีกขั้วหนึ่งของพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามที่มีนโยบายแตกต่างกัน
ครับ ครับ